สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ18 ตุลาคม 5 สูตรด้วยกันนะครับ ย้อนไปดูงวดที่ผ่านมานะครับวันที่16บนออก079ล่าง00มีเบิ้ลมีหามเข้ามาอีกแล้วนะครับ สูตรที่เราให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข7เด่นล่างเข้าเลข0 2ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ79ตรงๆ2ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับกันเบิ้ล00เลขเด่นของงวดก่อนนะครับเด่นบนเข้าเลข7ตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด เลข7เข้าหลัก10บน เด่นล่างเข้าเลข0นะครับเลข0มา2หลัก10ล่างหน่วยล่าง2ตัวบน79เข้าตรงๆนะครับเป็นชุดวัดใจสีเหลือง ขีดเส้นใต้2ตัวล่าง มาเบิ้ลนะครับ00เข้ากันเบิ้ลเป็นชุดรองตัวเลขสีขาว ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติของวันที่18ตุลาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ @zd995 เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามา3งวดติดนะครับ เด่นบนเลข4เลข1เลข3เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว2งวดติด เวลาสูตรเลข0นะครับมา2หลัก เด่นล่างเลข8เลข0เลข5เด่นบนล่าง ตัวนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว25งวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนล่างและเลข0เลข1แล้วก็เลข3 สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน413เด่นล่าง805เด่นบนล่าง013เด่นบนเด่นล่างเป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับแล้วก็เด่นบนล่างเป็นสูตรใหม่ ใช้เลข1นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนใช้เลข0จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้2ตัวบนบ้าง2ตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งคู่นะครับแต่เป็นจากสูตรนี้แค่2ตัวบนนะครับ ส่วน2ตัวล่างเป็นการเบิ้ลนะครับเลขเด่นวิดกันนะครับตรงนั้น มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้างสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง7บวก7ได้14ใช้เฉพาะเลข4น้ำ4บวกเลขคงที่4บวก0คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่นนะครับสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับมีด้วยกัน7ชุด0 1 1 4 1 5 1 7 1 9 1 3แล้วก็3 4กันเบิ้ลนะครับ4 4 1 1 3 3ต่อไป2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ 01 04 05 07 09 08 58 กันเบิ้ลจะเป็น 88 00 55 ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามา2งวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้นะครับ10ล่างบวก10ล่างบวก1บวก2บวก1บวก1บวก4มีเบิ้ลมีหามอยู่1งวดนะครับเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม1 3 4 5 9นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ1 3 4 1 3 5 1 3 9 1 4 5 1 4 9 1 5 9 3 4 5 3 4 9 3 5 9แล้วก็4 5 9 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่18ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณมีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ